แบกไม่เป็นแบกลงอะแบกได้ เนี่ย
มามาแป๊บ
ไหนข้างๆเขา
อย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งรีบดีตรงเพื่อนมีเยอะเลยช่วยเพื่อนก่อนเนาะ
ไหนตรงหลังเสาไฟอ่ะ
ไปไหนวะไอ้เหี้ยอ๋อ
หนึ่งสาม
มึงตรง
ใครล้มอ่ะ
สามตัวที่อยู่ด้วยกัน
โอ้ยแค่ปืนปืนปืน
เฮ้ยรีบเข้ากันจัง
บอกแล้วให้รีบเร็ว
อะไร ก็ไหนว่าพี่จะแบก
ดูดิ
ใช่เหรอ พี่จะแบกก็ได้ พี่อยากให้เบลแบกใช่ไหม แป๊บนึง
ไหนด้านบนหมดเลย
อุ้ย มันเล่น เอ็ม พี อ่ะ มันมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วเพื่อนระวัง ข้างหลัง
ว่าโอ้
อืม เอาเกาะมาดิ
เอาอะไรนะ
เกาะ
ให้แล้ว
ตอแหลกูยังไม่ได้เก็บ
เอาไปเอาไปเอาไปถอนให้เลยนะเนี่ย ดู
Thank you
เขายอมแกแค่ไหนดูด้วย
อาอาโอเค
ออกขวาสามตัว
ไม่ไหวนะ
ขวาสามตัว
มาช่วยกูดิ
เฮ้ย ไหนช่วยด้วยคาบุกิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย กูไม่มียาเลยไอ้ยกูไม่มีเลือด นี่
ไงวะ
สี่
เอาอะไรปะ
ฮะฮะ
เอาเลยไหม
ไม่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 
เอาเห็ดให้เห็ด
ให้แล้วไอ้ยได้แล้ว
แดก
ออกขวา เอ่อ สองตัวนะขวาสองตัว บนหลังคาลงขึ้นมา วู้ ไหน ไหน
ว่า
ทำไมกูเปิดมาอยู่คนเดียววะ
ไร
เอาไอ้บอลไหม
มีมีมี
ถามเพื่อนเอาไอ้บอลปะวะเขามีเจ็ดลูกอะ ไม่มีเอาไอ้บอลไป เอ้า เฮ้ย ไหนมันอยู่ตรงที่เราเกิดอะ
โอ้ย
ไหนเราด้าน บนด้วย
ไหนแล้ววะ อ๋อกูเห็นแล้ว อุ้ยคมนะ
ใคร
กู
ก็มึงมีปืนสองปืนไหม
ก็เมื่อกี้มันยิงกูเลือดเหลือติดเดียวเองอะ ปุ๊บปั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 บ
วิว วิว